สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้พบกับรายการเพื่อการศึกษานะคะ ในประเด็นหัวข้อเรื่อง การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรม นะคะ ใน topic ที่เราจะคุยกันในวันนี้นะคะ เราจะมีวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อให้นักศึกษาผู้ชมทุกท่านนะคะ ได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับแนวคิด ทฤษฎี หลักการ รูปแบบและองค์ประกอบของการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมนะคะ ทั้งในภาครัฐและเอกชนนะคะ อีกทั้งก็มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้ชมทุกท่านเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวข้องกับกระบวนการ เทคนิคการบริหารการเปลี่ยนแปลง รวมทั้งมีทักษะนะคะทางด้านกระบวนการและเทคนิคที่จะสามารถนำไปใช้ได้ในการบริหารการเปลี่ยนแปลงนะคะ อีกทั้งเข้าใจกระบวนการที่จะสามารถไปสร้างนะคะการเปลี่ยนแปลงรวมถึงสร้างนวัตกรรมให้เกิดขึ้นในหน่วยงานและองค์กรของท่านได้ และท้ายที่สุดนะคะ วัตถุประสงค์ที่เราทำการเรียนการสอนนะคะ กันในวันนี้ก็เพื่อที่จะให้ท่านนะคะสามารถนำความรู้ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการบริหารการเปลี่ยนแปลง ไปใช้ประโยชน์ในทางปฏิบัติได้ โดยเฉพาะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงด้านนวัตกรรมนะคะที่จะขับเคลื่อนในภาครัฐและเอกชนนะคะซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ย การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นทุกวันนะคะ นวัตกรรมก็เกิดขึ้นตลอดเวลาทั้งในภาครัฐและเอกชน ชุดวิชานี้นะคะจึงมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้ท่านเนี่ยได้เข้าใจแนวคิดทฤษฎีนะคะหลักการในการบริหารการเปลี่ยนแปลง รวมถึงปัจจัยนะคะที่เกี่ยวข้องนะคะกับการเปลี่ยนแปลงว่ามีปัจจัยอะไรบ้าง มีทรัพยากรอะไรบ้างที่จำเป็นนะคะต้องใช้ในการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นผู้นำทรัพยากรด้านวัสดุอุปกรณ์ เทคนิคหรือเครื่องมือต่างๆนะคะ อีกทั้งยังอยากให้ท่านเนี่ยเข้าใจถึงกระบวนการที่จะขับเคลื่อนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างราบรื่นได้ ในชุดวิชานี้ก็จะนำเสนอปัญหานะคะ แล้วก็อุปสรรคที่อาจพบได้ในการบริหารการเปลี่ยนแปลงภาครัฐ แล้วก็ภาคเอกชนด้วย อีกทั้งเสนอแนะแนวทางในการแก้ไขปัญหาด้วยค่ะ ในส่วนของนวัตกรรมนะคะ นวัตกรรมที่เราพูดถึงเนี่ยก็จะเป็นนวัตกรรมที่เกิดขึ้นนะคะ ทั้งในภาครัฐและเอกชน เราจะมาทำความเข้าใจนะคะ กับแนวคิดและทฤษฎีต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรมของภาครัฐและเอกชน การจัดองค์การนะคะ ให้มีความเหมาะสมนะคะ กับการรับ กับการเปลี่ยนแปลงด้านนวัตกรรมขององค์การ รวมถึงการจัดเตรียมทรัพยากรนะคะ ที่เกี่ยวข้องนะคะ ทรัพยากรที่สำคัญ รวมถึงการจัดกระบวนการ การจัดการนวัตกรรมที่สำคัญนะคะ มาดูเรื่องปัจจัยที่สำคัญนะคะที่จะส่งเสริมให้ หน่วยงานหนึ่งเนี่ยนะคะหรือภาครัฐ จะขับเคลื่อนหรือให้เกิดนวัตกรรมในองค์การให้ได้นะคะการสร้างนวัตกรรมจึงเป็นสิ่งสำคัญนะคะทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะต้องมีความรู้นะคะพื้นฐานในด้านปัจจัยที่ส่งเสริมหรือปัจจัยที่มีความสัมพันธ์นะคะในการขับเคลื่อนนวัตกรรมให้เกิดความสำเร็จ ให้ได้นะคะเรามุ่งเน้นให้เกิดความสำเร็จให้ได้แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราอาจจะต้องมาทำความเข้าใจเนาะกับอุปสรรคที่มันอาจจะมาขัดขวางนะคะไม่ให้นวัตกรรมของหน่วยงานของท่านเนี่ยอาจจะประสบความสำเร็จได้ช้าหรือว่าอาจจะไม่ประสบความสำเร็จเลยนะคะเมื่อเราทำความเข้าใจกับอุปสรรคเหล่านั้นเนี่ยเราสามารถเตรียมตัวนะคะรับความพร้อมในการที่จะแก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้นได้นะคะ อีกทั้งสุดท้ายนะคะเราจะดูแนวโน้มนะในด้านนวัตกรรมของภาครัฐนะคะรวมถึงนวัตกรรมของภาคเอกชนด้วยเนาะว่า ทิศทางที่จะไปข้างหน้าเนี่ยนะคะเราจะเห็นทิศทางของประเทศไทยนะคะไปในทางทิศทางไหนในด้านนวัตกรรมค่ะ ในรายการสอนในชุดวิชาการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมนี้นะคะก็จะมีรายการย่อยๆอีก15รายการนะคะที่ท่านผู้ชมเนี่ยก็จะได้รับชมนะคะ โดยที่รายการที่1นะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแนวคิดทฤษฎีนะคะและหลักการในการบริหารการเปลี่ยนแปลง ทั้งในระดับนานาชาติแล้วก็ในระดับชาตินะคะเราก็จะมาเข้าใจแนวคิดทฤษฎีสำคัญนะคะที่สากลเขานำไปใช้กันรวมถึงที่ประเทศไทยนำไปใช้ด้วยรวมถึงอาจจะได้ทราบกรณีศึกษานะคะใหม่ๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะ รายการต่อไปนะคะรายการที่ว่าด้วยเรื่องประวัติศาสตร์เนาะเรามาชมเรื่องเกี่ยวกับพัฒนาการนะคะการบริหารการเปลี่ยนแปลงและสิ่งแวดล้อมองค์การที่สัมพันธ์กับการเปลี่ยนแปลงค่ะเพื่อให้เราได้เกิดความรู้ความเข้าใจนะคะเกี่ยวกับพัฒนาการที่ผ่านมารวมถึงปัจจัยที่เกี่ยวข้องนะคะเราจะได้เตรียมความพร้อมได้ถูกนะคะว่าเราจะ ปรับนะคะเตรียมความพร้อมขององค์การของเราอย่างไรนะคะให้สอดคล้องกับปัจจัยเหล่านี้นะคะให้เป็นปัจจัยเชิงบวกที่ส่งเสริมให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างราบรื่นนะคะแล้วก็ประสบผลสำเร็จในที่สุดนะคะ รายการต่อไปค่ะว่าด้วยเรื่องรูปแบบกระบวนการการบริหารการเปลี่ยนแปลงค่ะเรามาเรียนรู้นะคะจากรูปแบบที่เคยเกิดขึ้นและกระบวนการที่เราได้มีการใช้แล้วนะคะเพื่อทำให้ท่านได้เข้าใจนะว่าเราจะต้องจัดเตรียมอย่างไรมีกระบวนการอย่างไรที่จะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในหน่วยงานของท่านได้ ในรายการต่อมานะคะ เมื่อเข้าใจแล้วก็นำมาสู่กระบวนการในการเตรียมความพร้อมในการเปลี่ยนแปลงค่ะเรามาทำความเข้าใจกันว่าในการเตรียมความพร้อมเนี่ยเราต้องเตรียมความพร้อมด้านไหนบ้างนะคะทรัพยากรใดๆที่เราควรมีนะคะรวมถึงกระบวนการที่เราจะทำให้ทรัพยากรเหล่านั้นเนี่ยมีความพร้อมใช้เนาะที่สามารถจะนำไป พร้อมใช้ไปจัดในกระบวนการแล้วก็ทำให้การเปลี่ยนแปลงนั้นเนี่ยราบรื่นและประสบความสำเร็จได้นะคะ ในรายการต่อมานะคะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับทรัพยากรที่สำคัญเหมือนกันในเรื่องการบริหารการเปลี่ยนแปลงให้สำเร็จหรือไม่นะคะ ก็คือเรื่องผู้นำนั่นเองนะคะรายการต่อมาก็จะเป็นเรื่องที่ว่าด้วยผู้นำการเปลี่ยนแปลงและการต่อต้านการเปลี่ยนแปลงค่ะเราจะมาทำความเข้าใจนะคะลักษณะของผู้นำเช่นไรนะคะผู้นำมีลักษณะแบบไหนที่เหมาะสมแล้วก็ที่จะสามารถช่วยขับเคลื่อนนะคะให้การเปลี่ยนแปลงนั้นน่ะประสบความสำเร็จได้ เมื่อ เราต้องการทำการเปลี่ยนแปลงผู้นำก็จะขับเคลื่อนไปนะแต่ก็หลีกไม่ได้นะคะที่หน่วยงานเนี่ยอาจจะต้องประสบกับการต่อต้านการเปลี่ยนแปลงเนาะดังนั้นเนี่ยเราจะมาทำความเข้าใจกันนะคะว่ารูปแบบของการต่อต้านการเปลี่ยนแปลงรวมถึงการที่เราจะต้อง พร้อมนะที่จะรับมือกับรูปแบบการต่อต้านการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนะคะใน รายการนี้เนี่ยก็จะให้ความรู้รวมถึงเทคนิคเครื่องมือที่ท่านจะนำไปรับมือกับการต่อต้านการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในหน่วยงานของท่านค่ะ รายการต่อไปนะคะในเรื่องของวัฒนธรรมองค์การและ การจูงใจบุคลากรในการเปลี่ยนแปลงนะคะก็เป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมองค์การนะคะที่อาจจะสัมพันธ์เนาะกับการต่อต้านการเปลี่ยนแปลงรวมถึงอาจจะเป็นตัวชี้นำนะคะในเรื่องของพฤติกรรมของบุคลากรนะคะดังนั้นหน่วยงานต้องทราบเนาะวิธีการที่เราจะจูงใจบุคลากรนะคะให้เขาพร้อมนะคะที่จะเปลี่ยนแปลงและก็รับสิ่งที่องค์การเนี่ยนะคะนโยบายต่างๆที่องค์การอยากจะมุ่งพัฒนาหน่วยงานหรือองค์การให้ไปในทางที่ คาดหวังนะคะ ในรายการสุดท้ายที่เกี่ยวข้องกับการบริหารการเปลี่ยนแปลงนะคะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการประเมินผลนะคะแนวทางแก้ไขเพื่อการบริหารการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในภาครัฐค่ะ และในรายการอีกชุดหนึ่งนะคะที่ต่อเนื่องกันนะคะก็คือในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับงานนวัตกรรมโดยตรงนะคะ รายการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนวัตกรรมนะคะทั้งภาครัฐและเอกชนเนี่ยก็จะมีประกอบไปด้วยนะคะแนวคิดที่เกี่ยวกับการจัดการนวัตกรรมนะคะเราจะมาทราบ ในบริบทสมัยใหม่นะคะไม่ว่าจะเป็นในภาคเอกชนนะคะเขามีแนวคิดในเรื่องเกี่ยวกับการจัดการนวัตกรรมเช่นไรนะคะแล้วมีการนำภาครัฐเนี่ยนำมาประยุกต์ใช้หรือมีการสอดรับกันระหว่างภาครัฐและเอกชนอย่างไรนะคะเราก็จะได้มาเรียนรู้กันในรายการสอนนี้นะคะ รายการต่อไปนะคะเมื่อเราทราบแนวคิดแล้วเนี่ย ในเรื่องของการจัดองค์การนะคะเพื่อเตรียมความพร้อม ที่จะเป็นองค์การนวัตกรรมนะคะก็สำคัญเช่นกันในรายการนี้และเราก็จะมาเรียนรู้เนาะเทคนิคในการที่จะจัดองค์การนวัตกรรมค่ะ รายการต่อมานะคะก็ว่าด้วยเรื่องการสร้างนวัตกรรมนะคะและการสร้างความสามารถในการแข่งขัน เช่นกันค่ะในภาครัฐและเอกชนเนี่ยปัจจุบันนี้นะคะหนีไม่พ้นที่จะต้องเกิดการแข่งขันขึ้น อาจจะเห็นชัดที่สุดในเรื่องของ ในวงการอุตสาหกรรม หรือวงการการบริหารงานเอกชนนะคะ แต่เราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ เช่นกันภาครัฐก็จะต้องมีการแข่งขัน เช่นกันแข่งขันกันเองในวงการภาครัฐ หรือการแข่งขัน กับตลาดนะคะ ใหญ่ที่ขึ้นมาที่เราต้องเข้าไปแข่งกับภาคเอกชนด้วยนะคะ ในรายการนี้เนี่ยก็จะได้เห็นตัวอย่างที่สำคัญสำคัญนะคะ ที่สามารถจะนำไปประยุกต์ใช้ได้ รายการต่อไปนะคะ ในเรื่องของการจัดการเปลี่ยนแปลงนวัตกรรมนะคะ ก็มาดูกระบวนการที่สำคัญสำคัญนะคะ จะมี เทคนิคและแท็กติกนะคะ ที่ท่านสามารถจะหยิบนำไปใช้ได้เลยนะคะ ในการที่จะไปประยุกต์องค์ความรู้นะคะ เข้ากับการบริหารการจัดการนวัตกรรมขององค์การของท่านนะคะ รายการต่อมาในเรื่องของ นวัตกรรมนะคะ แล้วก็การพัฒนาระบบราชการค่ะท่านจะ ได้ทราบเนาะว่าปัจจุบันนี้นะคะ ในระบบราชการมีการพัฒนานวัตกรรมไปในด้านไหนบ้างนะคะ มีความสำคัญอย่างไรทำไม หน่วยงานรัฐนะคะจำเป็นต้อง พัฒนานวัตกรรมนะคะ แล้วก็ปัจจัยอะไรที่จะทำให้ภาครัฐเนี่ยสามารถขับเคลื่อนงานด้านนวัตกรรมไปได้ลุล่วงเช่นเดียวกับภาคเอกชนนะคะ รายการต่อมานะคะ เมื่อมีการขับเคลื่อนนวัตกรรมแล้ว ภาครัฐก็จำเป็นจะต้องจัดองค์การนะคะ และจัดทรัพยากรมนุษย์นะคะ เพื่อให้สอดรับกับการ จัดการนวัตกรรมในภาครัฐด้วยนะคะ และก็รายการสุดท้ายนะคะ ที่เกี่ยวข้องก็คือเรื่องของแนวโน้มนะคะ อุปสรรคและแนวโน้มที่เกิดขึ้น ของงานนวัตกรรมในภาครัฐค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นเนื้อหาสาระนะคะที่ท่านจะได้รับจากรายการเพื่อการศึกษาในชุดวิชาการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมนี้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สนุกสนานแล้วก็มีความสุขกับการได้ชมนะคะ รายการเพื่อการศึกษานี้อีกทั้งได้ความรู้นะคะ ไปใช้ในการเรียนรวมถึงประยุกต์ใช้ในการทำงานของท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ